La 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 la. Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp, stomp, stomp your feet. Swing, swing, swing your arms. Swing, swing, swing your arms. Dance, everybody, and sing with me. Dance, everybody, and sing with me. Na, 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 I'm so happy, oh so happy. Sing with me.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอยในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ท่าทางของเราในวันนี้มีชื่อว่า ทอทหารอดทนค่ะ เด็กๆ อยากรู้หรือยังคะว่าท่านี้ทำอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าทางของเราในวันนี้ก็คือการย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำมือทั้งสองข้างขึ้นมา และจับไปที่เอวแบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากขาข้างซ้ายก่อนนะคะ ยกขาขึ้นมาให้ตั้งฉากแบบนี้ไม่ต้องสูงมากนะคะ และวางกลับไปที่พื้นที่เดิม ต่อไปยกขาขวาเหมือนเดิมเลยค่ะ และวางกลับไปที่พื้น เดี๋ยวต่อไปเรามาย่ำเท้าสลับซ้ายและขวากันนะคะ เราจะเริ่มจากข้างซ้ายก่อนค่ะ ซ้าย ขวา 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 ซ้าย ตอนนี้เด็กๆก็ย่ำเท้าอยู่กับที่กันได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาย่ำเท้าตามจังหวะช้าและเร็วกันค่ะ นำมือทั้งสองข้างขึ้นมาจับที่เอวค่ะ เราจะเริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ซ้าย ขวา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  ซ้าย ต่อไปจังหวะเร็วค่ะ ซ้าย ขวา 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 ซ้าย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ในรอบสุดท้ายนี้ครูพลอยจะชวนเด็กๆ มาย่ำเท้าอยู่กับที่ประกอบบทเพลงกันนะคะ นำมือจับไปที่เอวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มย่ำเท้ากันเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับท่าทอทหารอดทนที่ครูพลอยนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมทำท่าและถ่ายคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้เพื่อนๆ และครูพลอยได้ชมกันด้วยนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย